คำถามเกี่ยวกับสารสกัดเบต้ากลูแคนนะคะสำหรับคนที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม เวลาทานไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดสรรพคุณหรือว่าประโยชน์หรือว่าไปช่วยอะไรเกี่ยวกับภาวะข้อเข่าเสื่อม อันดับแรกต้องรู้ก่อนเนาะว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมมาจากภาวะเซลล์เสื่อมลงไปในผู้ที่มีอายุเยอะหรือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ก็คือโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมทั้งหมดเลยค่ะ ทีเนี้ยเบต้ากลูแคนเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไป แล้วเรามีภาวะข้อเข่าเสื่อมเขาจะไปช่วยอะไรอันดับแรกเราต้องทราบก่อนว่าเบต้ากลูแคนเขามีจุดเด่นก็คือไปปรับระบบ สมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายเนาะระบบภูมิคุ้มกันในเบต้ากลูแคนเมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยค่ะ เมื่อภูมิคุ้มกันสมดุลเขาก็จะไปลดการอักเสบของเซลล์เนาะโดยเฉพาะเซลล์ กระดูกเซลล์ข้อต่อต่างๆมันก็จะลดการอักเสบพอลดการอักเสบมันก็ไปช่วยในเรื่องของการลดการปวดการบวมการเจ็บลงไปด้วยนะคะประการที่2เบต้ากลูแคนเนี่ยเขายังไปกระตุ้น ตัวสารที่ช่วยในเรื่องของการผลิตน้ำไขข้อค่ะ ซึ่งพอน้ำไขข้อหรือว่าน้ำที่หล่อลื่นบริเวณข้อเนาะซึ่งมันจะมีน้ำหล่อลื่นอยู่ พอเขาเพิ่มการผลิตน้ำหล่อลื่นมันก็ช่วยทำให้เกิดการยืดหยุ่นแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้วก็ไม่เกิดการอักเสบ อันเนี้ยส่วนที่เบต้ากลูแคนจะไปช่วยและในงานวิจัยก็ยังมีการค้นพบว่าเวลาเราทานเบต้ากลูแคนไปอะค่ะเขาก็จะไปช่วยลดการสลายของเซลล์ไขกระดูกเซลล์กระดูกที่มันสลายเร็วเกินไปเนาะโดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะๆพวกนี้นะคะและนอกจากนี้เบต้ากลูแคนเขายังช่วยในเรื่องของการชะลอเสื่อมชะลอความ แก่เนาะซึ่งการชะลอตรงนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นในทางอ้อมอะค่ะเพราะว่าในทางตรงเนี่ยเวลาเราจะชะลอความเสื่อมเราต้องหยุดพิษเนาะถึงจะชะลอหยุดพิษหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีพวกนี้นะคะแล้วเราก็กินอาหารที่พอแต่พอเราเติมเบต้ากลูแคนเข้าไปด้วยเนี่ยเขาก็จะไปช่วยในส่วนของการเขาเรียกว่าสร้างสเต็มเซลล์ใหม่ๆให้เป็นสเต็มเซลล์ที่ เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพเนาะไม่สเปะสปะมันเป็นการเหมือนการเติมสารอาหารเข้าไปเพื่อให้เกิดกระบวนการในการสร้างเซลล์ตัวอ่อนในร่างกายของเราโดยเฉพาะเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปสื่อสารกับยีนกลุ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะยีนพวกนี้จะทำหน้าที่ลดการอักเสบทำหน้าที่ในการปกป้องไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ไม่ให้เกิดการผิดปกตินะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลดอาการ เสื่อมอาการเจ็บอาการปวดในกรณีของคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมทั้งก่อนจะเสื่อมและเสื่อมอยู่ปกติหรือบางคนเนี่ยกำลังจะไปผ่าตัดข้อเข่าก็ควรต้องทานเบต้ากลูแคนร่วมกับการหยุดกินของที่มันทำให้เกิดการอักเสบน้ำตาลน้ำหวานของเทียม สิ่งที่ทำให้พฤติกรรมที่ทำให้เกิดเสื่อมลงไปอีกการพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยเนาะการที่เราเครียดอะไรพวกนี้นะคะต้องทำร่วมกันไปนะคะ